ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน แล้วจะไม่โดนเหมือนน้องคนนี้
ต้องใช่บ้านหลังนี้เลยเนี่ย มีปัญหาอะไรเลยแถงกรีดลั่นซอยเลย
คุณยายหนูโดนหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ่อนเงื่อนไม่รู้จะยังไงต่อแล้วค่ะ
ไหนมีอะไรมันมาเล่าให้ฟังเถอะ
ปีเตอร์ที่หนูคบกับเขาบอกหนูว่าจะส่งทองที่แอบซ่อนไว้มาใช้หลังเกษียณกับหนูหลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วสมบัติไม่ต่ำกว่าร้อยล้านเหรียญนะคุณยายแต่พอไม่นานศุลกากรก็โทรเข้ามาว่ามีลังสมบัติมาถึงประเทศไทยแล้วรอการส่งต่อแต่ต้องมีภาษีขาเข้าหนูก็เลยไปยืมเงินคนนู้นโทรหาคนนี้ก็เลยโอนไปให้เขาก่อนพอโอนเสร็จก็โทรไปยังไงก็ไม่ติดไม่ทันไรก็มีไลน์เด้งเข้ามาอีกจากโรงพักว่าเราได้สั่งของผิดกฎหมายเขาจะดำเนินคดีกับหนู
ตอนนี้มีการออกหมายจับในชื่อของคุณครับ คุณต้องโอนเงินเพื่อเคลียร์คดีภายในวันนี้
เดี๋ยวแล้วเราก็เชื่อมันด้วยเหรอ
เชื่อดีไม่เชื่อได้ไงหนูก็กลัวมากเลยตอนนั้น
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่อยากรู้หรืออยากช่วยคะ
อยากช่วยสิแล้วยังไงต่อ
ก็โอนให้เขาไปเลยห้าแสน
ห้าแสนไง
จากนั้นเขาก็วางหูไปหนูก็พยายามจะติดต่อไปไม่มีโรงพักด้วยซ้ำใช่โดนหลอกอีกช็อตหนึ่งพอดีหนูเห็นในประกาศโซเชียลว่าให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากมิจฉาชีพพอหนูกรอกเสร็จเขาก็บอกว่าต้องมีค่าธรรมเนียมค่าดำเนินการค่าทนายค่าประสานข้อมูลจ่ายวันนี้รับวันนี้
โดนหลอก เอาไหมล่ะ
เอาดิพอดีไปเห็นโฆษณาเงินกู้ออนไลน์เข้าจัดเลยคราวนี้
เงินกู้ออนไลน์อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิแต่ได้เงินมาไม่ครบนี่สิเพราะต้องมีค่าธรรมเนียมค่าสัญญาค่ามัดจำค่าประกัน
เหนื่อยเนอะ
ยังยังไม่หมดพอได้เงินก็รีบโอนลงทะเบียนเยียวยา
จบเรื่องไหม
ไม่แล้วมันก็หายเงียบ แต่ที่ไม่เงียบก็คือแก๊งทวงหนี้นี่แหละโทรทวงยันลูกยันหลานยันพ่อยันแม่ยันเพื่อนที่ทำงาน
ฉ่ำเลยทีนี้
โอ้ยนี่หนูโดนหลอกไปกี่เด้งแล้วยาย
ไม่มีหรอกบิโต้บิเตอร์น่ะเขาเรียก romance scam หลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเด้งที่สองศุลกากรปลอมมันก็เป็นแก๊งเดียวกันเด้งที่สามหลอกให้กลัวโดยตำรวจผู้เป็นมิตรไอ้พวกมิจฉาชีพมันใช้ เอ ไอ หรือตัวปลอมเด้งที่สี่ลงทะเบียนเยียวยาผู้เสียหายก็เหมือนกันมันหลอกซ้ำเติมคนที่เป็นเหยื่อพอมันรู้เราอยากได้คืนและเด้งที่ห้าเงินกู้ออนไลน์โอ้ยอันนี้ก็ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยนอกจากได้เงินไม่ครบแล้วการสมัครจะมีการให้กรอกลิงก์เข้าระบบจนข้อมูลของเราไปอยู่ในเครื่องของมันสุดท้ายมันก็ไปโทรทวงเพื่อนเราเสียชื่อเสียงเพื่อให้เราเอาเงินมาให้เขารับรองว่าไม่จบง่ายๆหรอก
ห้าเด้งเลยเหรอแม่หนูไม่มีทางออกแล้วอ่ะช้ำขนาดนี้
มีสิ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เขารับฟังและหาทางออกให้ สายด่วนทั่วประเทศ หรือจะแจ้งความออนไลน์ ก็ต้องเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เบอร์เดียวเว็บเดียวเท่านั้น อย่าเชื่ออย่ารีบอย่าโอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำรวจภูธรภาคสอง และแล้วเรื่องของน้องอ่ะก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป สังคมแห่งการแบ่งปันนะนะ